รู้สาเหตุแล้ว คอมเมนต์สนั่นเลย แต้วณฐพรอวดลุคสวยละมุน ลั่นทุกวันนี้เหนื่อยจัง ออร่าความสวยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนไม่อยากละสายตามองเลยจริงๆ สำหรับนางเอกสาวแต้วณฐพรเตมีรัก หวานใจของนักธุรกิจหนุ่มไฮโซณัยประไนพรประภา ก็ไม่รู้ว่าไปทำอะไรมานะเนี่ย ดูสวยขึ้นผิดหูผิดตามาก แม้ว่าก่อนหน้านี้ เธอจะถูกวิจารณ์เรื่องรูปร่างที่ดูผอมเกินไป แต่เจ้าตัวก็ได้ออกมาพูดแล้วว่า ที่ดูผอม สุขภาพร่างกายแข็งแรงดี ไม่ต้องเป็นห่วงเลย แถมช่วงนี้แต้วก็หุ่นเป๊ะปังมาก มีกล้ามหน้าท้องด้วย งานนี้ก็ทำเอาสาวๆหลายคน ต่างพากันอิจฉาไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดแต้วได้ออกมาเผยภาพตัวเองลงในอินสตาแกรมส่วนตัว ในลุคสวยฉ่ำละมุนตาสุดๆ พร้อมระบุแคปชั่นว่า ทุกวันนี้เหนื่อยจัง สวยไม่รู้จักพัก น่ารักไม่รู้จักพอ จนแฟนคลับต่างเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์แซวเป็นจำนวนมาก เห็นด้วยว่าสวยจริงๆค่ะ